โอ้โห
ดู
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยสิ
รู้เลยว่าชื่อจริงว่าอะไรอ่ะ
วรวัฒน์
ไม่ใช่ชื่อเล่น
วัดตก
ไม่ใช่อาร์ม
น้องอาร์มน้องอาร์ม
นี่คือหุ่นผลงานของเขาทั้งหมดนะครับเนี่ย
กลับบ้าน
ทั้งหมดเลย
เป็นแชมเปี้ยนแม่
อาร์มลูกอาร์มอาร์มลูกอาร์มกลับบ้านนะ
ไม่กลัวนะไม่กลัวนะ
อาร์ม
ไม่กลัวไม่กลัวรักหลอก
ไม่กลัวอาร์ม
เริ่มอยากกินเนื้อคนแล้ว
สั่งพี่ป้าครับเรื่องคนนะไม่ใช่เลย
เหนียว
เดี๋ยวป้าเขายกมาให้
กวนใจเย็นเลยกวนป้า
มนุษย์เนื้อหนัง
มนุษย์เนื้อหนัง
แม่มาเอาหัวไม่ใช่ไก่หัวไอ้ปอง
อ้าวผมไม่เข้าใจไอ้ปอง
ไอ้ปองนะรู้สึกไงล่ะ โดนหนักนะ
เนื้อหนังเนื้อหนัง
เฮ้ยมึงบริโภคต่อสิกูกำลังเก็บช็อตอยู่
โอชนะว่าสั่งตา โอชนะ
เอาเบียร์ เบียร์ต่อ เอาเบียร์
หน้าพี่ว่าเขานิ่งมากเลยนะแต่
เมื่อไหร่เรามีจะมีเสียง
เดี๋ยววะ
ไม่เอาจริงเหี้ย
นี่ผมมีถ้าเกิดมีทุกคน
นี่เอาไปเจ๊สี่ขวด
ตกลงมันยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่วัดยืมหน่อยนึง
น่าคุยเยอะ แล้วตรงนี้กูเอาที่ไหนไปแดก
ก็ไม่ใช่คือเรื่อยๆวันละ 200
โอเค
200
คืนมาละ50 ตังค์
โอ้ ตะวัด
เฮ้ยลีลาแดกได้แล้ว
พี่วัด พี่วัดผมอยากกับพี่ก็เรียนปอโทแล้วพี่ สักหน่อยดิ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว การศึกษาไม่ทำผลไม่สามารถ
ไม่ทำให้คนดีขึ้น
นี่โอนขวดครับ
เอาหมดแล้วพี่
ครับซีโอ
ยังให้หมดให้หมดให้หมด
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เยี่ยมเคยแดกร้านริมน้ำแล้วมึงไม่เทแบบโยนหัวลงไปน้ำเลย แล้วแม่งไม่ลอยไปไหนแม่งลอยลงไป ดุ๊บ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  โหแล้วไม่จับได้
นี่เป็นเตอร์แม่งเริ่มไม่กระดิ่งแล้ว
นะ ฮากินะ เนื้อหนังเนื้อหนังฟรีเลี้ยง
บอกว่าเริ่มแดกไม่ลงแล้ว
เลี้ยง
เอาไม่เอาพี่
เอาไม่เอา
เขาบอกว่าแดกไม่ลงแล้ว
เอาไม่เอาอะพี่
เอาเว้ยจัด
ยันแม่ไม่มีปฏิเสธเลย
เดี๋ยวเมื่อสักครู่ผมได้ยินคำว่าเอา
ไม่เอา
เอาไม่เอา
ไม่เอา
เอาดิ
ไม่มึงไม่อยากเหี้ยเนี่ย
อยาก
ภาพพจน์ไม่ต้องมีตรงนี้
เดี๋ยว
ว่ากินไม่ลงแล้ว
พี่เลี้ยง
เดี๋ยว วัดขอโทษพูดว่าเอาคำเดียวกูได้ปิดกล้องเลย
อะไรนะ
พูดว่าเอาคำเดียวกูได้ปิดกล้องวิดีโอฉากนี้เลย พูดสิ
เอาไม่เอา
เอากินไม่ลงแล้ว
โอ้
สวนท่าที
ไม่มีไม่สังเกตเดี๋ยวมันไม่ตอบเรื่องตลอดเลยนะ
ก็บอกว่ากินไม่ลงแล้ว
นั่นแหละพี่
คือเอาไม่เอาคำถามเดียวพี่ก็เรียนสูงนะ
ไม่เอา
เอาหรือไม่เอาคำตอบเดียวจะได้ปิดกล้องแล้ว
ยอมแพ้แค่นี้ครับ แชมเปี้ยน
Game over แล้ว
ได้แค่นี้เหรอ
น้ำเสียงไม่เต็มใจเลย
หมดประโยชน์
ว่าไงครับวัดคำตอบสุดท้ายเร็ว เอาไม่เอา
ไม่เอา
น้ำเสียงไม่เต็มใจ
เฮ้ยพี่
เสียงไม่เต็มใจ
ไม่ใช่ไม่บอกไอ้สัตว์อะไรวะก๋วยเตี๋ยว อนุสาวรีย์50 ชามพี่ผมไม่กิน
ไม่ใช่50กินรวมกันกับเพื่อนอีก2 คนนะ60
ไอ้เช็ดแม่มึงมาโม้กูเหี้ย
ผมบอกว่าผมกินมา23
โอ้ยเย็นแน่23ก็ไม่ใช่คนแล้วพี่
โอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะ
ขนาด10ผมก็จะอ้วกแตกแล้วพี่
เขาแจกวัคซีน2 ขวดเลย
อะไรไม่แล้วเพื่อนคือแข่งใครกินน้อยสุดจ่ายอ่ะ ไอ้คนน้อยสุดอ่ะ18สวย
โอเคพี่แข่ง
เก่งเก่งเก่ง
อันนี้การแข่ง
10 จาน
เออ
ไม่หมดมึงจ่าย
เออโอเคแข่ง
แล้วมาท้าเลยตอนนี้
เออ
สาม
ไม่หมดนี่เดี๋ยวพวกกูจ่ายหมดเลย
เออโอเค
อีกสาม
ถ้าเรื่องไม่จ่ายหมดเนี่ยเดี๋ยว
เลี้ยงเลย
ถ้าไม่จ่ายหมดเดี๋ยวพวกกูจ่ายหมด
สั่งไปสาม
สามพอ
คำถามสุดท้ายน้องวัด เอาหรือไม่เอา
เรามีหลักฐาน
เอาหรือไม่เอา
ไม่เอาอิ่มแล้ว
สามจาน
เออถ้าเกิด
พี่สามจานพอ
พี่วัดก็เลี้ยงนะ
สามจานพอถ้ากินหมดสามจานพวกผมจ่าย
เออจ่าย
ถ้ากินไม่หมดพี่จ่าย
นี่
เอาไม่เอาสามจาน
แดกยังไงลงไว้
เอาไม่เอาเอาหรือไม่เอาพี่
แล้วเก็บแล้วเอาไม่เอาสามจาน
ไม่เอาเว้ย
จาก10เหลือ3
ถ้าเกิดกินหมดแล้วก็ห่อกลับบ้านด้วย
มีแถมให้ครอบครัว
กินหมดไอ้เหี้ยเชลแม่งเลี้ยงเป็ดหนึ่งเล้าเลยใช่ไหม
หนึ่งเล้า
พี่ขอโทษคน ไม่ใช่เครื่องช่วยยัด จะยัดเอายัดเอา
ไอ้แต่พี่กินสามจานหมด
สามเองพี่
แล้วเอาห่อกลับบ้าน
เอาเลยเว้ย
มึงไม่มาเริ่มตอนแรกเหรอ
จะปิดกล้องแล้วจะปิดกล้องแล้วเอาปิดสวยๆหน่อยปิดสวยๆหน่อยเร็ว
สองตัวสองตัวเต็ม
พี่แค่พูดคำเดียวว่าเอาขอคือกล้องเลย
ขอคำเดียวเพื่อกล้องเพื่อกล้องเอาไม่เอาครับเอาไม่เอา
3 light camera action
เอาไม่เอาครับ
สามจาน
โอเคเอา
เดี๋ยวเพิ่งให้เจ้าตัวบอกดีดี
กับบอล
เงียบเงียบเงียบดีดีเอาไม่เอาไม่เอา เอาไม่เอา
ไปกินแล้วอิ่ม
โอ้เฮ้ยพูดเอาคำเดียวเพื่อปิดกล้องเพื่อปิดกล้องเร็วสิเร็วพูดเอาคำเดียวเอาแบบเพื่อปิดกล้องอะเร็ว เอาไม่เอาครับ
แล้วพูดคำว่าเอาทำไม
ไม่กล้าพูดเดี๋ยวดิ
เฮ้ยเร็ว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 เดี๋ยวสวยอีก10 วิเองนะ วัดเอาไม่เอา ขอหน่อย เอาพูดคำเดียวพูดคำเดียวเร็ว
เร็วจะหมดแล้ว